สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Heart Killer คิว หก นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับผม ซึ่งผมวันนี้นะครับได้เข้าไปแล้วสองซีนนะครับ ซึ่งเข้าอีกทีตอนสองทุ่ม <laughs> ซึ่งระหว่างนี้ประมาณเนี่ยบ่ายสองใช่ไหมผมต้องนั่งรอ
จริงเหรอ เพิ่งทานข้าวเสร็จเพิ่งพักกองนี่ตอนนี้เพิ่งพักกองกันไป
ใช่แล้ว
เสียใจโอ้ย
ขอคนมาดูแลหัวใจ
โอ้โห
เยี่ยม
เมื่อกี้เป็นแบบจามแบบ acting ป่ะคะจามแบบนักแสดงไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่จำจริงจำจริงจำจริงครับ มีคำถามไหม
ไม่มี
ไม่มีคำถาม
คิดถึงน้องจุงไงวันนี้จุงมาหาจุงเลยที่แบบ
คิดถึงแค่ไหน คิดถึงใครมากกว่า คิดถึงดังหรือคิดถึงผมมากกว่า
ว้ายคำถามนี้
ไอ้คิดถึงใคร
อันตรายมากเลยค่ะ
คิดถึงใครก่อน
ตอนนี้ก็ต้องคิดถึงจุง
ผมกำลังนั่งแต่งรูปให้พี่ๆอยู่นะครับ
ว้าย
เดี๋ยวผมกำลังจะลงนะครับกำลังคิดแคปชั่นอยู่ว่าคิดแคปชั่นอะไรดี คือ
ค่ะ
ด้วยความที่แบบเขามองหน้ากันใช่ไหมอกพี่อกพี่เขาตังเนี่ยฟูมากเลยนะ
โอ้โห
ช่วงนี้พี่เข้าตังเนี่ยเข้าแบบฟิตเนสเยอะมาก
เพราะว่าต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไงคะมันต้องแบบ
อ่ะ อืม คือ ซีรีส์เรื่องนี้
มีซีนอะไรบ้างประมาณแบบที่
ถอดเสื้อตลอด
<laughs>
ถอดเสื้อตลอด
มันร้อนเหรอหรือยังไงอากาศ
ไปตลาดไปฟิตเนสไปที่ไหนก็ถอดเสื้อตลอด
พูดถึง character ของน้องจุงในซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ฟาเดลใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อคือฟาเดล
ใช่ครับ นี่จริงๆเป็น location หลักของบ้านฟอร์เดลครับ ซึ่งวันนี้จะถ่ายซีนเป็นแบบน้องชายพาผู้ชายมาบ้าน ใช่ เราก็ต้องจัดการนะครับ แต่ซึ่งจะจะจัดการยังไงก็เป็นเรื่องของ <laughs> ซีรีส์นะครับ
ต้องรอติดตาม
ใช่ ต้องรอติดตาม ต้องรอติดตามครับผม
เออ เริ่มถ่ายแล้วนี่
ใช่เริ่มถ่ายแล้ว ตอนแรกผมก็จะคิดว่า เอ๊ะ ผมจะไม่ปล่อยให้น้องชายผมไปกับผู้ชายใช่ไหม แต่พอเห็นหน้าผู้ชายปุ๊บใช่ไหมเออ
เออ
น้องไปเหอะหล่อ เอาได้
น้องอยากกินอะไรอ่ะ
ไหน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 
อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่ซื้อให้
น่ารักเกิน จริง
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอฟสุดสวย
ใช่ เราเราจะแยกชีวิตจริงกับในซีรีส์ไม่ออกนะ
อืม
คือในชีวิตจริงเราต้องห่วงน้องใช่ไหมแต่แล้วผมเห็นพี่หล่อขนาดนี้ผมก็เลยปล่อยให้น้องไปกับพี่เลย
ครับ ว้าวขอบคุณนะครับแต่น้องรู้ไหมว่า
เออ
จริงๆแล้วคุณข้าวตังเขาก็หลงรักผมอยู่แล้วนะหลงรักผมอยู่แล้วนะ
อ๋อ
หมายถึงผมหมายถึงในเรื่องครับในเรื่อง
ในเรื่องอ๋อคุณเข้าใจ
ไบซันเนี่ยไบซันเนี่ยเขาตกหลุมรักการอยู่แล้ว
อ่า ก็เลยง่ายเลยใช่ไหม
ก็เลยดีครับ
<laughs> เอาวันนี้วันนี้ซีนมีซีนอะไรบ้างวันนี้มีซีนอะไรบ้าง
หรือเปล่านะ บอกเลยว่าหวั่นไหว
หวั่นไหว
ใช่ถ้าทุกคนได้ดูซีนที่เราถ่ายกันไปหวั่นไหวแน่นอน
มันหวั่นไหวยังไงมันหวั่นไหวยังไง
มันหวั่นไหวจริงๆมันพูดไม่ได้มันแบบ
อ่ะ มันทำมันทำอะไรบ้างอะสมมติสมมติว่าซีนนี้เป็นเสียงอะเสียงหนึ่งพี่แบบจะทำเสียงว่าอะไรเสียงอะไร
อู้
<laughs> อู้
กองนี้ซีรีส์กองซีรีส์เรื่องนี้เปิดมาได้หกหกคิวแล้วเอาเป็นยังไงบ้างได้ถ่ายกันไปบ้างแล้ว
ครับ หกคิวแล้วก็ดีมีความสุขครับทุกคนน่ารักครับแล้วก็
บรรยากาศกองถ่าย
สนุก happy ครับ
เดี๋ยวผมจะส่งพี่ผมไปตัดไปไปทำผมก่อนนะครับ
ได้ครับ
นี่ขนาดยังไม่ทำผมนะหล่อขนาดนี้โอ้โห
โอ้โหน้องอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้นะอ่าเป็ดไปเล่นนะเป็ดไปเล่นนะอ่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะข้าวตัง
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาหาข้าวตังถึงกองถ่ายเลย
ระวังนะเราไปทางนี้กันดีกว่า ตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายซีนบ่ายซีนแรกครับหลังจากกินข้าวมา
อ่าโอเค เอออิ่มไหมคะข้าวอิ่มไหมอร่อยไหมข้าวกองนี้
ครับผม สุดๆท้องป่องถอดเสื้อไม่ได้แล้ว
อ่ะ เปิดกองมาแล้วได้หลายคิวเป็นไงข้าวตังวันนี้
หกคิวที่ผ่านมาก็มีความหนักหน่วงพอสมควร
อืม อืม
อาจจะตั้งแต่เช้าถึงถึงซีนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็สนุกดีครับ เพราะว่าบรรยากาศการออกกองนี่คือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ Only Friends ครับ
เออ
อันนี้ก็คือ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ออกกองอีกเลย
มาอีกทีก็คือหนักเลยเนาะ
ใช่ครับใช่บางทีก็คือหนักแต่ว่าก็สนุกดีครับมันเราสนุกกับการทำงานนะครับใช่
อ่า โอเคอ่าเดี๋ยวไปดูในซีนกันค่ะ
เราไปเรามาดูในซีนกันดีกว่า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะการ
สวัสดีครับ
ต้องกระซิบเพราะว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายกันอยู่ใช่
ถ่ายอยู่ใช่ครับ
น้องเฟิร์สเตรียมตัวก่อนมาเล่นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เอ่ออย่างแรกครับก็หุ่นครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยพี่โจบอกว่าอยากให้อัพขนาดตัวขึ้นมาครับก็เลย ไปฟิตเนส
อ๋อ
บ่อยขึ้นแล้วก็กินอาหารให้เยอะขึ้นครับเฟิร์สเป็นประเภทต้องเพิ่มครับก็เลยจะเน้นไปที่แป้งครับแล้วก็โปรตีนครับ
กินอ่ะ อ่าเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มมาเยอะไหมคะ
ตอนแรกหกสิบสามครับตอนนี้หกสิบแปดหกสิบเก้าประมาณนั้นครับ
อ๋อ พี่เหล่านักแสดงมีใครแบบแนะนำเรื่องการแบบ weight training หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่อปกติเวลาไปฟิตเนสอะจะเจอพี่อาร์ม ดับเบิลยู ซี ครับพี่นิวทิติภูมิครับ
อ่า เออ
ดังธนชัยครับ
เออ แล้วเขาสอนเรื่องฟิตเนสเรายังไงบ้าง
เขาก็ชวนกันคุยไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ฟิตเนสเลยเหรอ
เล่นครับคือคือเรามีเรามีเทรนเนอร์ไงครับเพราะว่าเทรนเนอร์ก็ช่วยพาเราเล่นแต่ว่าเวลาที่เราเจอกันเราก็
อ๋อเล่น อ๋อ
chit chat กันบ้าง
เดี๋ยว
ส่วนใหญ่จะคุยกันว่า
เออ
เราจะกลับบ้านกันได้ยัง <laughs> เพราะว่า มันแบบเหนื่อยแล้วว่าใช่
ระหว่างอาร์มนิว ดังใครชวนคุยมากกว่ากัน
ครับ ทุกคนเลย <laughs> พอๆกันหมดครับ
อ่ะมาพูดถึง character เรื่องนี้บ้างน้องเฟิร์ส
ครับ
การเนี่ย มันต้องเท่ขนาดไหนคะเรื่องนี้
เท่มากจริงๆรอยสักที่ทุกคนเห็นหนึ่งลายสองลายยังมีอีกสามสี่ที่ขาก็มีห้าหลังก็มีอีกหกครับ
เออ ศิลปะบนเรือนร่างนะคะ
ใช่หลังหูก็มีนะ
โอ้โห
หลังหูมีเป็นชื่อครับ
แสดงว่าน้องต้องมากองแต่เช้าก่อนคนอื่นเลยใช่ไหมคะเพราะต้องมาทำรอยก่อน
ก็มาคนแรกเลิกคนสุดท้ายครับ <laughs> จริงๆทุกลายมีความหมายนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองดูผ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ลองตีความกันดูครับ
อืม อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูคนอื่นถ่ายกันบ้างดีกว่า
ได้ครับ
กองนี้ถ่ายหนักไหมคะซีเรียสเครียดกันไหม
อันนี้ ครับซีเรียสไหม
ไม่เครียด
เราจะเต็มที่ไม่เครียดเราก็เต็มที่ใช่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้น้องจุงรับบทพูดยาว
แต่บทแบบบทดูหนักนะ เออ
รับบทพูดพูดหลายบรรทัด
สามหน้าเมื่อกี้สามหน้าเอ
ใช่
สี่หนักไหมบทบท
น้องจุงพูดมาสี่ห้าบรรทัดกำลังตอบกลับแล้วไงอ่ะ <laughs> เออ
บทหนักไหมเขาตังเรื่องนี้
บทหนักไหมบทไม่หนักมากครับแต่ว่าคำพูดพวกประโยคอะไรเงี้ยอาจจะมีความแปลกหน่อยเนาะอาจจะมีความไม่เข้าปาก เพราะว่าบางบางคำอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่คำในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับใช่ก็อาจจะมีพูดสลวนบ้าง
เออซีเรียสมากเลยนะกับในแต่ละแบบตอนน่ะ
จริงๆเหรอก็เราเป็นนักฆ่าไง้
เฮ ย
ใช่ไหมเราเป็น The Heart Killer ซีเรียสตามเนื้อเรื่องครับแต่หลักๆก็อยากจะยืนยันกับทุกคนอีกทีว่าเป็น rom-com ครับ
ซีนไหนยากสุดนะคะวันนี้
ซีนไหนยากสุดเหรอครับ ซีนที่คุยกันปกติ ถ้าอันไหนที่ไม่ปกติอะก็คือเล่นง่ายมากอย่างเช่นแบบไปจี้คน
อ่า เออ
ไปล้วงคนไปนู่นนี่ไปเรื่องเล่นง่ายมาก
เป็นเรื่องเป็นราว วันนี้ร้อนไหมคะ
ร้อนมากครับ ข้างล่างเหมือนซาวน่าบอกเลย ไปจับพี่ข้าวตังเมื่อกี้แบบพี่ข้าวตังโอ้โหเปียกอะโชกเลย
เฟิร์สเฟิร์ส ถ้าใครปลุกบอกกูนะ ให้แกล้งมึงบอกกูนะเคลียร์ปะ แต่ว่าแต่แต่ว่าฝากซีรีส์ก่อนฝากซีรีส์ให้ก่อน
ครับผมว่า ซีรีส์เรื่อง Heart Killer นะครับ เขาจ้างผมมาจีบนักฆ่าครับก็ตอนนี้ถ่ายทำไปคิวที่หกแล้วครับฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับมีเฟิร์สข้าวตังจุงดังนะครับแล้วก็ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับเป็นที่สำคัญเนี่ยมีความ comedy ติดอยู่แน่นอนครับโทน เธอเธอใครปลุกบอกด้วยนะเดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ยลืมแล้ว แล้วผมก็ฝากด้วยครับ Heart Killer ครับเขาจ้างให้ผมมาจีบนักฆ่าครับ
ครับผม